ดูหุ้นที่มัน volume เข้าไอ้อย่างไอตัว ตัวอะไรนะ เดี๋ยวลองดูดีตัว เอ เจ พี เอ เจ ดี volume เข้า สี่ห้าสี่แปดสี่ โอ้ volume เข้าอยู่ที่แนวต้านเดิมเป็น doji อ่ะอย่างนี้หมายความว่าไงอ่ะไหนลองดูหน่อยสิ เกิดที่อะไรครับอ่ะเดี๋ยวลองดูภาพใหญ่ก่อนอ๋อมีแนวต้านเดิมด้วยอ่ะอย่างเงี้ยคุณลองดู ปึ้งนะครับปึ้ง เป็นแนวต้านเดิมตรงนี้ก็แนวต้านหนึ่งดอกละเห็นไหม ขึ้นไปแล้วก็ลงมาตรงนี้เป็น doji หางยาวด้วยซ้ำนะครับหางยาว volume สูงอย่างนี้สวยไหม อย่างนี้สวยไหม อย่างนี้สวยไหมครับ เป็น doji ที่ที่แนวต้านเดิมนะครับมีการ ยืนมีการ เหมือนขึ้นไปแล้วปรากฏว่าไงยืนไม่อยู่โดนทุบกลับลงมาใต้แนวต้าน volume สูงอีกต่างหากก็ยืนยันว่าตรงนี้เป็นแนวต้านที่แข็งแรงนะครับ ดังนั้นเนี่ยพอมันไม่ขึ้นเนี่ยมันก็มีโอกาสลง ถูกไหม อ่าดูเอาอะไรมาดูดี อ่าดู ไอ เอส ไอ แล้วกันวันนี้เรียนไป ไอ เอส ไอ เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างครับเนี่ย อืมอย่างนี้ซื้อไหมอย่างนี้ซื้อไหม อืมมีนะตรงนี้ก็มีนัยยะด้วยนะ ตรงนี้ก็มีนัยยะด้วยเห็นไหม เดี๋ยวลองดู Fibo ก่อนถ้า Fibo เป็นแนวต้าน Fibo ด้วยนี่ก็ไปกันใหญ่นะครับ อ่ะเห็นไหมเป๊ะเลยบังเอิญหรืออะไรไม่รู้นะว่า ขึ้นมาชน สามสิบแปดจุดสอง นะครับ เห็นไหม Fibonacci retracement นะครับธรรมดาเลยมันก็บอกให้เรารู้ว่าจังหวะเนี้ยเป็นแนวต้านเดิมไม่เท่า เป็นแนวต้าน เจ็บคอเป็นแนวต้านเดิมไม่เท่าไหร่นะครับเป็นแนวต้านทาง Fibonacci ด้วยนะครับ สามสิบแปดจุดสอง เป๊ะเลยเห็นไหมถ้าเอาเส้นนี้ออกนะเส้นที่เราตีเส้นแนวต้านออกนะครับก็ใช้ตรงนี้เป็นแนวต้านได้เลย นะครับ volume สูงไหมตรงนี้ก็ volume สูงด้วยนะครับ volume สูงแล้วชนตรงนี้กลับตัวลง ตรงนี้ขึ้นมา volume สูงอีกแล้ว เกิดเป็นแท่ง doji ด้วยเป็นไงบ้าง ไม่สวยนะครับไม่สวยนะ แต่ว่าอาจจะมี error แบบขึ้นไปก็ได้นะคือมันไม่ได้บอกว่ามันจะต้องลงพรุ่งนี้ทันทีอะไรเงี้ยนึกภาพออกไหมครับคือมันเป็นแนวโน้มที่บอกว่า เอ่อหุ้นในระยะสั้นเนี่ยมีโอกาสปรับตัวลงนะครับ มีโอกาสปรับตัวลง แต่ถามว่ามันขึ้นอย่างนี้ได้ไหมแล้วค่อยลงได้ไหม ก็ได้เหมือนกันนึกภาพออกไหมครับ คือมันเหมือนการที่เราขับรถไปแล้วเราแตะเบรกอะแต่รถมันไม่ได้หยุดแบบปึกถูกไหมแต่มันก็ยังเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ เราเหยียบจากหนึ่งร้อยมันก็ค่อยลดมาเก้าสิบแปดสิบเจ็ดสิบหกสิบไปเรื่อยๆไอ้ระหว่างนี้มันอาจจะขึ้นแบบเอื่อยๆไปเงี้ย แล้วเวลาค่อยปรับแล้วค่อยแบบพักตัวลงก็ได้นะครับ แล้วค่อยมาดูว่าพักตัวลงไปถึงไหน ถ้าทรงไม่เสียไม่หลุด low ตรงนี้ก็เล่นได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นขาขึ้นถูกไหมมีการยก low แล้วก็ new high ขึ้นมา ตรงนี้ย่อไม่หลุด low ก็คือยก low อีกอะ เห็นไหมอันนี้เป็น low ที่หนึ่งนะครับ สมมติอันนี้เป็น low ที่สองเห็นไหม ยก low ถ้าเอา trend line มาดูก็เป็นขาขึ้นอยู่ แต่ว่า ปัจจุบันเนี่ย upside มันเหลือน้อยนะครับ เพราะว่ามันขึ้นมาโมเมนตัมก็ไม่ตามเห็นไหม อย่างพอเราดูแบบนี้เราก็อ๋อหุ้นแบบนี้นะ ตอนนี้อาจจะเป็นขาขึ้นนะครับ ในระยะสั้นเนี่ยเป็นขาขึ้นอยู่ นะครับ ระยะสั้นเป็นขาขึ้นอยู่ แต่ upside เหลือไม่เยอะแล้วนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเจอแนวต้านอยู่ตรงนี้ไงนะครับเอาออกไปดีกว่า อ่าพอเรารู้แล้วตรงนี้เป็นแนวต้านฟิโบนัชชีด้วยนะครับตีไว้เส้นเดียวนะครับ upside เนี่ยมันมีขนาดไหน อันนี้จะเป็นเรื่องของการวางแผนการเทรดอะไรไหม upside มีแค่นี้นะครับ แต่ downside เป็นไงบ้าง upside ผมให้เป็นสีน้ำเงินดีกว่า สีเขียวดีกว่า upside มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วน downside เป็นไงบ้าง downside ก็มีโอกาสลง อ่า สมมติอันนี้คือ low เดิมนะ แต่ถ้ามันหลุด low เดิมก็คือ sideway ไง อย่างเงี้ยน่าเล่นไหม upside มันจะแค่เนี้ย upside แค่นี้แต่ downside ตั้งนี่ไม่น่าเล่นนะครับเห็นไหม อ่า พอเรามองภาพออกเราก็จะสามารถ เริ่มกองหุ้นเป็นว่าเออตรงนี้ยังไม่น่าเล่นนะ เพราะว่าความเสี่ยงมันไม่ได้นะ มีการ ทำโมเมนตัมที่มันขัดแย้งกันด้วยนะ แล้วก็ถ้ากำไรกำไรนิดเดียวนะ เพราะว่าเจอแนวต้านสำคัญ